ชาวป่าตายเอ้ยเจอคนเจอคนเอ้ยโปโปโป โป เฮ้ยอย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้านเดี๋ยวมันดำเดี๋ยวมันดำพื้นอย่าเข้าบ้าน เฮ้ยอย่าเข้าบ้านนะโหลออกมาวิ่ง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  เฮ้ยโปมาแล้ว เอ้ยโปไม่ตายเยี่ยโปไม่ตาย โปบิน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  เอ้ยแม่งไม่ตาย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  เอาแม่งไม่ตายเยี่ยแม่งไม่ตาย ไม่ตาย กูยิงไม่ถึง แม่งถึกสัตว์เลยอะถึกสัตว์อะบอกเลยถึกสัตว์อะ สัตว์มึงเรียนวิชามาจากสำนักไหนเนี่ยอะเส้าหลินเลยอะ เจอแล้ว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  อยู่รั้วรั้วเนี่ยรั้วรั้วหลังหลังแดงสามอ่ะ โอ้มันขึ้นไปอีกแล้วมันขึ้นไปอีกแล้ว ไอ้เหี้ยคุ้ยบินทำไมเหี้ยอะไรข้างหลังเนี่ยฮะเป็นซูเปอร์แมนเหรอไอ้สัตว์ มึงลงมามึงลงมา อย่าอย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้านเอ้ย ไอ้สัตว์มึงอย่าเล่นอย่างนี้ดิ มันออกไปดูแล้วมันออกไปดูแล้ว ไอ้โปหัวควายไอ้เหี้ย มึงจะบินทำเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย ควายไอ้ควาย ไอ้ มันไปไหนแล้ว ออกไปดูแล้วออกไปมุมแล้วออกไปมุมแล้ว โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยเหี้ย เออ ไอสัตว์เนี่ย ยังยังยังช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงมันก่อนมึงยิงมันก่อน
เพื่อนเพื่อนอย่ายิงเรานะเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเรา
มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยหลังหลัง
โอ้ ตายเลย โอ้ย